บี ที ซี วันนี้ดีดตัวขึ้นมาเล็กน้อยและมี whale หรือวาฬช้อน บี ที ซี อย่างต่อเนื่องวันนี้หายไปกว่า สามพัน บี ที ซี เลยทีเดียวนะครับ หรือช่วงนี้เป็นเพียงแค่ช่วงสะสมของของ whale หรือวาฬกันแน่ เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something tea.
สวัสดีเพื่อนชาวคริปตีเคเลโซ cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง เดือน สาม นะครับ ซึ่งผมจะมาอัปเดตข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency นะครับ แล้วก็มาอัปเดตกราฟ บี ที ซี ในราคา ยู เอส ดี นะครับ แบบเร่งด่วนนะครับ เนื่องจากวันนี้ผมค่อนข้างที่จะติดธุระนะครับ และใครสนใจที่ให้การสนับสนุนก็สามารถสั่งซื้อเสื้อได้ที่ Inbox Facebook ได้เลยนะครับ โอเค เราไปอัปเดตข้อมูลกันเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของข้อมูลแรกครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของกราฟแต่ละเฟสนะครับ ซึ่งช่วงนี้เขาได้มองเหมือนว่าช่วงนี้เป็นช่วงเก็บสะสมของของ whale หรือวาฬต่างๆ อยู่หรือเปล่า เหมือนกับช่วงกลางปีที่ร่วงลงมาอ๋อ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน หรือ สามหมื่น นะครับ เป็นช่วงเก็บสะสมของขึ้นไปก็เริ่มเป็นช่วงเริ่มเทขายบ้างบางส่วนนะครับ หรืออาจจะเป็นช่วงสะสมเพิ่มของรายย่อยหรืออะไรแบบนี้เพิ่มนะครับในช่วงนั้นเนาะ หรือบางคนก็อาจจะเริ่มเทขายทำกำไรไปแล้วรอบนึง แต่ว่าอีกรอบสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงเริ่มเทขายทำกำไรทั้งหมดแล้วนะครับ และตอนนี้เนี่ยเหมือนเราอยู่ในช่วงเก็บสะสมของอยู่นั่นเองนะครับ ถ้ามองจากมุมมองตรงนี้นะครับ เพื่อนๆมองเห็นเหมือนกันหรือเปล่าว่าเป็นช่วงเก็บสะสมของอยู่นะครับ หรือว่าเพื่อนๆมองเป็นเราอยู่ช่วงนี้หรือเปล่านะครับ จะรอร่วงลงมาอีกหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ ว่าใครจะมองยังไงเนาะ ลองไปพิจารณาดูนะครับ ต่อไปสิ่งที่ผมจะให้ดูก็คือว่ามี บี ที ซี เนี่ยถูกดึงออกไปอีกแล้วนะครับ ในช่วงวัน สอง วันนี้ เมื่อวานนี้ก็หายไปกว่า สามหมื่น บี ที ซี วันนี้นี่หายไปแทบจะ สี่พัน บี ที ซี เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าในช่วงโซน สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเก้าพัน ในช่วงนี้เนี่ยมี whale หรือว่าในช้อน บี ที ซี อย่างต่อเนื่องนะครับ เออ เริ่มเป็นอะไรที่น่าแปลกใจมากๆนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าทำไมช่วงนี้ถึงมีคนช้อนซื้อเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว ต่อไปจะเป็นในส่วนของกราฟที่เริ่มมีความน่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Uni ใน Time Frame Daily ซึ่งวิ่งเป็นเหมือน Falling Wedge เกิดขึ้นนะครับ ก็รอการเลือกทางอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นแล้วใครที่จะเข้าซื้อเนี่ยอาจจะแบ่งไม้ไว้ที่โซนประมาณ เจ็ด ดอลลาร์เป็นไม้สุดท้ายหรือปลายไส้เทียนตรงนี้นะครับ ถ้าหลุดเนี่ยก็ควรจะออกมาก่อนนะ ไม่งั้นก็จะไม่สวยนะครับ แต่ถ้าหากเบรกเนี่ยโอ้โห ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะ อาจจะไปสัก ยี่สิบ ดอลลาร์ได้นะครับในเป้าใน short term หรือเป้าในระยะสั้นจริงๆก็ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ ดอลลาร์นะครับ ก็เพื่อนๆลองไปวางแผนกันดูเนาะ แล้วก็จะเป็นส่วนของ Flux นะครับ ก็เริ่ม break triangle หรือ falling wedge ออกมาแล้ว ฉะนั้นแล้วเป้าในระยะสั้นอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง ดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆลองไปวางแผนในการเทรดกันดูนะครับ ใครที่สนใจก็อาจจะ stop loss เรียกว่าปลายไส้เทียนตรงนี้นะครับ ก็ cut loss ออกมา ไม่งั้นจะเป็นการเสียทรงในการขึ้นรอบนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนของข้อมูล on chain กันบ้าง ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าแต่ละช่วงเนี่ยมีช่วง accumulation มีช่วง distribution นะครับ หรือเพื่อนๆจะเห็นว่ากราฟสีเหลืองๆเนี่ยก็จะเป็นข้อมูล on chain ที่น่าจะบ่งบอกถึง funding rate นะครับอ่า ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อ funding rate สูงๆเนี่ยก็หมายความว่าเออน่าจะเป็นช่วงที่คุณนะควรจะเริ่มเทขายทำกำไรได้บ้างแล้วนะ แต่ว่าเพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูครับ ตอนนี้ funding rate เพิ่งจะ sideway อยู่เท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนจะเป็นช่วงที่เก็บสะสมของอยู่เท่านั้นเองนะครับ โดยที่ว่าช่วงนี้ที่เรากำลังอยู่กันเนี่ยนะครับ เพิ่งจะเป็นช่วงเก็บสะสมของเท่านั้นเองครับ ยังไม่ใช่เป็นช่วงที่ควรจะขายทำกำไรเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจาก funding rate ตรงนี้นะ หรือเพื่อนๆลองไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ จากข้อมูล on-chain ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ากราฟสีเหลืองๆเนี่ยยังไม่ได้พุ่งอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่สามารถทยอยเข้าซื้อได้อยู่หรือเปล่าก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูในส่วนของกราฟกันเลยนะครับ ก็ บี ที ซี เนี่ยยังคงวิ่ง sideway อยู่ในกรอบแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นใน time frame daily อยู่นะครับ ซึ่งแนวรับสำคัญอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน แต่ว่าถ้าหลุด สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยก็คงจะเริ่มไม่สวยนะครับ ซึ่งเป้าหลักๆเลยอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์นะครับ แต่ตอนนี้ บี ที ซี ยังคงต่ำกว่าเส้นแนวโน้มขาขึ้นทั้ง สอง เส้นอยู่นะครับ ทั้งเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ และ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ ก็ยังคงต่ำกว่าอยู่ทั้ง สอง เส้นเลยนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ยังไม่ไปยืนเหนือ ห้าสิบ เลยแสดงว่าน่าจะ sideway ในแนวโน้มแบบนี้ไปก่อนนะครับ ต่อไปก็เป็น ethereum นะครับ ethereum ก็วิ่ง sideway บีบแคบเข้ามาเหมือนกันนะครับ ซึ่งแนวโน้มที่เป็นแนวรับสำคัญของ ethereum เนี่ยก็ไม่ควรหลุด สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะครับ ไม่งั้นก็จะเป็นการหลุด trend line ที่เป็น trend support ตรงนี้นะ ว่าถ้าหลุดลงไปแล้วเนี่ยมีโอกาสร่วงมาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ ก็ลองไปวางแผนกันดูนะครับ ซึ่งแนวต้านสำคัญที่จะทำกำไรในระยะสั้น อยู่ที่ สามพันสองร้อย ดอลลาร์นะครับสำหรับ ethereum นะ ต่อไปเป็น bnb นะครับ bnb ก็ยังคงวิ่ง sideway อยู่ในกรอบแบบนี้นะ ถ้าเป็นกรอบบีบแคบเข้ามาเนี่ยก็จะอยู่ที่โซนราคา สามร้อยห้าสิบ จนถึง สี่ร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ เพื่อนๆก็ลองไปวางแผนกันดูนะครับ ซึ่งตัวแนวรับก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ และก็ สามร้อยยี่สิบ ที่สามารถแบ่งไม้เข้าซื้อได้นะครับสำหรับ bnb ต่อไปก็เป็น เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ต้องเรียกได้ว่าโอ้โหเบรกขึ้นมานะครับ พยายามปิดเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ในระยะสั้นได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังดูดีกว่า บี ที ซี เล็กๆน้อยๆซึ่งเหมือนจะรอการเบรกเลือกทางอีกทีหนึ่งนะครับ จากการเบรกแนวต้านของอาจจะเป็น falling wedge หรือ triangle หรือจะเป็น flag ตรงนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งก็ใกล้ที่จะเบรกแล้วทีเดียว และเป้าในระยะสั้นของ เอ็กซ์ อาร์ พี อยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปวางแผนกันดูนะครับ ต่อไปเป็น Luna นะครับ Luna ก็ต้องได้บอกว่าโอ้โหได้ถึงแนวโน้มในการทำกำไรแล้วนะที่ประมาณ ร้อย ดอลลาร์นะครับหรือ high เดิมนะครับ ซึ่งตอนนี้มีแนวโน้มที่อาจจะลงมาถึง เจ็ดสิบ ดอลลาร์ได้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจะเป็นแนวรับถัดไป ผมมองว่าโซน เจ็ดสิบ ดอลลาร์เนี่ยอาจจะไม่หลุดนะครับ และเดี๋ยวเราค่อยไป action ที่โซนนั้น ใครที่อยากจะเข้าซื้อเพิ่มเนี่ยผมมองว่าตอนนี้ยังไม่น่าสนใจที่จะไปเข้าซื้อนะครับ ให้รอร่วงลงมาพักตัวก่อนนะ ช่วงโซนประมาณ แปดสิบ จนถึง เจ็ดสิบ ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ ก็มีโอกาสที่จะร่วงลงมาอยู่ และอีกอย่างหนึ่งก็เกิดเป็น bearish divergence ด้วยจากราคาที่สูงขึ้น แต่โมเมนตัมต่ำลง ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็เคยได้บอกไปแล้วนะครับว่า Luna เนี่ย เเกิดเป็น bearish divergence ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ ก็ได้ร่วงลงมาแท่งนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปก็เป็น Solana นะครับ Solana ต้องบอกว่าโอ้โหปิดปริมๆนะครับจากโซนแนวรับแล้วก็เหมือนจะเกิดเป็น bullish divergence เกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะกลับตัวได้หรือเปล่า แต่ว่าเราก็ต้องรอดูการ confirm การกลับตัว จากการเบรกพ่วงราคาประมาณ เก้าสิบ กว่าดอลลาร์ไปให้ได้ก่อนนะครับ ก็อาจจะเป็นการกลับตัวในภาพ long term ของ Solana ได้เลยทีเดียว อาจจะเบรกไปที่ประมาณ ร้อยสี่สิบ จนถึง ร้อยหกสิบ ดอลลาร์ได้เลยนะครับสำหรับ Solana นะครับ แล้วก็ไม่ควรหลุดประมาณ แปดสิบ ดอลลาร์นะครับ ไม่ควรหลุดแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็น ADA ADA ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นโซนแนวรับสุดท้ายที่สำคัญจริงๆนะครับ ไม่ควรหลุดประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสี่หก ดอลลาร์นะครับ ไม่ควรหลุดแล้วนะ ไม่งั้นผมมองว่าร่วงไปถึง ศูนย์จุดสี่ ได้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป้าใน short term ของ ADA ก็อยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์โดยประมาณนะครับสำหรับ ADA ต่อไปก็เป็น AVAX นะครับ เพื่อนๆเห็นว่า AVAX วิ่งเป็น channel แนวโน้มขาลงร่วงลงมา แล้วตอนนี้กำลังเริ่มยก low ยก low เริ่มจะเปลี่ยนเทรนนะครับ แล้วก็จะใกล้ที่จะเบรกแนวต้านด้านบนไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเบรกไปได้เนี่ยโอ้โห น่าจะมีการกลับตัวในภาพ long term ของ AVAX ได้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว AVAX เนี่ยไม่ควรหลุดประมาณ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ไปนะครับ ไม่งั้นจะเป็นการร่วงหลุดแนวโน้มขาขึ้นตรงนี้ในระยะสั้น ซึ่งจะทำให้มีโอกาสร่วงลงมาถึง หกสิบ และ ห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ ซึ่งจะเป็นแนวรับตรงนี้นะครับ เส้นประสีน้ำเงินน้ำเงินดังนั้นแล้วไม่ควรหลุดประมาณช่วง เจ็ดสิบสอง ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ ก็ไม่ควรหลุดเนาะ ต่อไปก็เป็น DOT นะครับ DOT ตอนนี้เริ่มมีแนวโน้มแท่งเทียนที่สวยงามนะ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเบรกเหนือ ห้าสิบ ได้แล้วนะครับ ก็มีโอกาสนะใน short term ที่จะไป test ประมาณ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบสี่ ดอลลาร์ ซึ่งแนวรับของ DOT สำหรับใครที่ยังไม่มีของก็จะเป็นช่วงราคาปัจจุบัน แล้วก็ สิบเอ็ดไอ้สิบเจ็ด ดอลลาร์จนถึง สิบสี่ ดอลลาร์นะครับ โทษทีครับผม ประมาณนี้สำหรับ DOGE นะครับ ต่อไปก็เป็นน้อง Dogecoin ต้องบอกว่า โอ้โหร่วงปิดแนวรับสำคัญที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง มาแล้ว ฉะนั้นผมมองไปที่ร่วงไปต่ำกว่าประมาณราคา ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์เนี่ยอาจจะไปแตะได้นะครับใน short term จาก trend line ขาขึ้นตรงนี้ก็เหมือนจะปิดหลุดลงมานะครับจาก อาร์ เอส ไอ ฉะนั้นตอนนี้เริ่มดูไม่ดีใน short term สำหรับน้อง Dogecoin แล้วนะครับ เอาละครับผมก็มาอัปเดตแบบเร่งด่วนมานี้นะครับ ซึ่งผมก็มีธุระด่วนก็ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ หรืออาจจะมาอัปเดตช้าไปนิดนึงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่สนใจจะสั่งซื้อเสื้อก็สั่งได้ที่ inbox Facebook นะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจที่ให้การสนับสนุนก็สามารถอัปเดต YouTube ได้ที่ App Store จากนั้นสมัครสมาชิกได้ที่หน้าช่องของผมได้เลย แล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ